เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ
น้าหล่อข้างบ้าน ผมอยากได้ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับแวน เด็กหนุ่มวัย 18 ปี เขานั้นเพิ่งจะเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพเป็นครั้งแรก แวนนั้นได้เข้าไปพักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นทรัพย์สินของพ่อและแม่ของเขาที่ซื้อไว้นานมากแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านระดับกลางๆแห่งหนึ่ง ที่ข้างบ้านของแวนนั้นมีสองผัวเมียวัย 30 กลางๆอาศัยอยู่ นั่นก็คือน้าหน่วยและก็น้าหญิง แน่นอนว่าช่วงที่เข้าไปพักที่บ้านหลังนี้นั้น แวนได้รับความช่วยเหลือจากน้าหน่วยและน้าหญิงเป็นอย่างดีเสมอมา ซึ่งทั้งสองผัวเมียนี้ก็มีน้ำใจและอัธยาศัยดีเป็นอย่างมาก หลังจากที่อยู่ไปได้สักพักใหญ่ๆ แวนก็ได้เห็นกิจวัตรประจำวันของทั้งสองผัวเมียจนชินตา คือในตอนเช้าๆของทุกๆวัน น้าหน่วยผู้ที่เป็นสามี ก็มักจะออกไปวิ่งออกกำลังกายภายในหมู่บ้าน เขามักจะใส่เสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้น ที่เผยให้เห็นมัดกล้ามอันแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายในร่มผ้าของเขา น้าหน่วยได้มาชักชวนแวนให้ไปออกกำลังกายด้วยกันในทุกๆเช้า ซึ่งเขานั้นก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะก็ชื่นชอบมัดกล้ามของเหล่าชายหนุ่มอยู่แล้ว ในช่วงที่แวนได้วิ่งตามหลังน้าหน่วยไปเพื่อออกกำลังกาย แวนที่วิ่งตามไปนั้น เขาไม่อาจที่จะละสายตาไปจากบั้นท้ายและมัดกล้ามที่ได้รูปของน้าหน่วย ยิ่งในตอนที่มีเหงื่อใครไหลออกมา จนมัดกล้ามนั้นมันครับมันช่างกระตุ้นอารมณ์ทำให้แวนนั้นอยากจะสัมผัสมัดกล้ามของน้าหน่วยเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่ได้วิ่งออกกำลังกายด้วยกันแล้ว ทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านและแยกย้ายกันเข้าบ้านใครบ้านมัน โดยน้าหน่วยนั้นได้ออกไปทำงานต่อ และแวนก็ได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ในภายหลังที่น้าหน่วยและแวนได้ไปวิ่งออกกำลังกายกันในทุกๆเช้า น้าหน่วยก็เริ่มสนิทกับแวนมากยิ่งขึ้น จนน้าหน่วยนั้นเริ่มที่จะเล่าเรื่องราวส่วนตัวของเขาให้กับแวนฟัง เรื่องของเรื่องก็คือน้าหญิงแฟนสาวของน้าหน่วยนั้น เป็นสาวสวยหน้าตาดี จนมีหนุ่มๆมาติดพันอยู่หลายคน ทั้งที่น้าหน่วยนั้นก็เป็นแฟนอยู่แล้ว แต่ที่มันแย่และทำร้ายจิตใจของน้าหน่วยมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นน้าหญิง ที่หล่อนนั้นไม่เคยจะปฏิเสธผู้ชายคนใดเลยที่เข้ามาหา หล่อนนั้นทำตัวเหมือนกับเป็นคนโสด โดยที่ไม่ได้เกรงใจน้าหน่วย พอน้าหน่วยไม่พอใจและเริ่มว่ากล่าวตักเตือน เจ้าหล่อนนั้นก็เริ่มที่จะขึ้นเสียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรง น้าหญิงไม่ยอมรับความผิดของตน และมักจะอ้างว่าหล่อนนั้นแค่เล่นๆกับผู้ชายเหล่านั้นไม่ได้คิดเรื่องจริงจังหรือทำผิดแต่อย่างใด แวนที่ได้ฟังเรื่องราวของน้าหน่วยก็รู้สึกเห็นใจที่น้าหน่วยนั้นต้องมาเจอเรื่องราวสุดลันทดเช่นนี้ เขาได้แต่ปลอบน้าหน่วย ซึ่งในตอนนี้น้าหน่วยก็มีแต่สีหน้าเศร้าหมอง หลังจากวันที่น้าหน่วยได้ปรับทุกข์กับแวนน้าหน่วยก็ไม่ได้ออกจากบ้านมาชักชวนแวนไปออกกำลังกายด้วยกันอีกเลย แวนนั้นได้แต่เป็นห่วงน้าหน่วยแต่เขาก็ได้แต่มองลอดผ่านรั้วประตูบ้านเข้าไปเพราะไม่กล้าพอที่จะเข้าไปดูภายในบ้าน ซึ่งบ้านของน้าหน่วยนั้นก็ปิดเงียบราวกับว่าไม่มีคนพักอาศัยอยู่เลย วันหนึ่งแวนก็ได้ตัดสินใจบางอย่างเขานั้นเป็นห่วงน้าหน่วยมากจึงได้แอบปีนรั้วเข้าไปดูภายในบ้านของน้าหน่วย และเมื่อเขาเข้าไปในบ้านแวนก็ต้องตกใจกับสภาพที่ได้พบเห็น น้าหน่วยนอนหลับอยู่บนโซฟาในสภาพที่ทรุดโทรมและมีขวดเหล้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มกินจนหมดแล้ววางกระจัดกระจายอยู่ไปทั่ว แวนรีบเข้าไปพยายามที่จะปลุกน้าหน่วยให้ตื่นขึ้นมา ซึ่งพอน้าหน่วยตื่นขึ้นมาด้วยความงงเงียเมื่อเห็นแวนน้าหน่วยก็ร้องไห้โฮออกมาและบอกว่าน้าหญิงนั้นได้ทิ้งเขาไปแล้วซึ่งเธอก็ไปกับผู้ชายคนใหม่โดยไม่เหลียวแลเขาเลย เมื่อได้เห็นดังนั้นแวนจึงได้เข้าไปสวมกอดเพื่อปลอบน้าหน่วยก่อนที่เขาจะลุกไปทำกับข้าวแบบง่ายๆมาให้น้าหน่วยกินเพื่อประทังความหิว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แวนก็แวะเวียนไปดูน้าหน่วยอยู่เป็นระยะและได้ดื่มกินแอลกอฮอล์เป็นเพื่อนกับน้าหน่วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์ของเหล้าหรือน้ำเมามันจึงได้ทำให้น้าหน่วยรุกเร้าเข้ามาหาแวนแน่นอนว่าแวนนั้นก็แอบปลื้มมัดกล้ามและความหล่อเข้มของน้าหน่วยอยู่ก่อนแล้ว เขาจึงไม่ได้ขัดขืนและปล่อยให้น้าหน่วยเข้ามากอดจูบรูปคำอย่างดูดดื่มแวนได้สัมผัสมัดกล้ามที่หน้าอกของน้าหน่วยและก็กล้ามที่ท้อง นี่มันเป็นสิ่งที่เขาฝันใฝ่มานานแล้วเขาก็รู้สึกดีมีความสุขจริงๆน้าหน่วยมีการรุกเร้าที่ร้อนแรงซึ่งมันก็ถูกใจแวนเป็นอย่างมากจนเขานั้นเคลิบเคลิ้ม จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มภารกิจโดยน้าหน่วยนั้นเป็นฝ่ายรุกและแวนเป็นฝ่ายรับซ้ำเขายังมีพลังกายที่เหลือเฟือจากการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าแวนต้องรับศึกหนักอย่างต่อเนื่องจนอ่อนเพลียและผล็อยหลับไปหลังจากเสร็จศึกอันเร่าร้อนนี้ แวนได้สติขึ้นมาในตอนเช้า เขาได้เห็นน้าหน่วยนั่งทำหน้าเคร่งเครียด เขาจึงได้เข้าไปสวมกอดน้าหน่วยจากทางด้านหลัง แต่กลับโดนน้าหน่วยสะบัดออก ก่อนที่น้าหน่วยนั้นจะบอกกับเขาว่าน้าหน่วยนั้นรู้สึกผิดที่ได้ทำแบบนั้นกับแวน แวนเขาจึงได้รีบสารภาพรักกับน้าหน่วยว่าเขานั้นแอบชอบน้าหน่วยมาตั้งนานแล้ว แต่เห็นว่าน้าหน่วยนั้นมีแฟนสาวที่เหมาะสมกันดี เขาจึงได้แค่ดูอยู่ห่างๆ แต่ตอนนี้เขานั้นมีโอกาสแล้ว เพราะน้าหน่วยก็ไม่มีใคร เมื่อได้ฟังน้าหน่วยนั้นก็มีท่าทางที่ยังสับสน เขาคิดว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนกลุ่มชายรักชาย และก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน น้าหน่วยจึงได้บอกให้แวนกลับไปที่บ้านก่อน เขาขอคิดอะไรบางอย่างก่อน แวนนั้นจึงได้เดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่ผิดหวัง ในเย็นวันนั้น แวนได้แอบเห็นน้าหญิง เธอได้กลับมาที่บ้านด้วยหน้าตาปูดบวมเหมือนโดนใครทำร้ายมา และเมื่อได้แอบดูไปสักพัก แวนก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจน้าหน่วยและน้าหญิงกอดกันกลม เหมือนว่าทั้งคู่นั้นได้กลับมาคืนดีกันแล้ว แวนได้แต่เสียใจ เพราะต่อไปนี้เขาคงหมดโอกาสแล้ว และในคืนนั้นน้าหน่วยและน้าหญิงสองผัวเมียก็ได้กลับมารีแมทกระชับความสัมพันธ์กันใหม่ ด้วยการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างเร่าร้อนและโหยหา แต่กลับแปลกที่น้าหน่วยนั้น เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ยิ่งนัวเนียกันไปได้สักพัก เขาก็ยิ่งรู้สึกไร้ซึ่งอารมณ์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่ และที่มันแปลกมากกว่านั้นก็คือ น้องชายของน้าหน่วยนั้นมันกลับไม่ทำงาน อย่างที่ปกติควรจะเป็นทำให้น้าหญิงนั้นถึงกับหัวเสียที่อุตส่าห์กลับมาหาผัวเก่าถึงบ้าน แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรกันได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะในตอนนี้น้าหน่วยได้แต่คิดถึงเซ็กอันเร่าร้อนของแวน ตกดึกคืนนั้นน้าหน่วยจึงได้แอบไปเรียกแวนที่บ้าน และหลังจากนั้นแวนก็ได้มาเปิดประตูให้กับน้าหน่วย ทั้งคู่นั้นโผเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่มและหิวกระหาย น้องชายของน้าหน่วยในตอนนี้เต่งตุงและแข็งขันพร้อมที่จะใช้งาน ในคืนนั้นทั้งน้าหน่วยและแวนได้ลงเอยกันหลายรอบอย่างจัดหนักจัดเต็ม จนทั้งคู่นั้นสลบเหมือดไป ในตอนใกล้เช้าน้าหน่วยได้กลับไปที่บ้าน และเขาก็ได้พบว่าน้าหญิงนั้นได้เก็บข้าวของหนีไปอีกแล้ว แต่ในตอนนี้น้าหน่วยกลับรู้สึกโล่งใจ เพราะรู้แล้วว่าใจของเขานั้นมันได้ไปอยู่ที่แวน หลังจากนั้นเป็นต้นมา น้าหน่วยก็ได้คบหากับแวนแบบออกหน้าออกตาตามประสาคู่รักนายวายชายรักชาย หลายครั้งที่น้าหญิงนั้นได้แวะเวียนกลับมาที่บ้านด้วยสภาพเหมือนถูกซ้อมมาน้าหน่วยก็ไม่ได้สนใจเธออีกต่อไปแล้วและไม่ให้เธอเข้าบ้าน ในตอนนี้น้าหน่วยเขาได้พบรักแท้เข้าแล้ว เช่นกันแวนที่ได้พบรักแท้เป็นชายหล่อกล้ามตุงอยู่ข้างบ้าน และทั้งคู่นั้นก็ได้คบหากันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้
เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ